ม่สงค่ะแม่สงพี่ๆน้องๆเอ้ยก็เอ้ยสิพปันแห้งข้าวใส่หมอหอมกุกกุกอนกุดิกุตางตามอตางแสงค่ะเอเมื่อได้เป็นวันที่23เดือนธันวาคมปี2521ค่ะในตอนไหนเดออนปีๆน้องๆเฮาค่ะมาโดยมาเลยเพียนโดยการใจตือโซเชียลมีเดียอีกนึงว่าจังหนังไหนค่ะอ๋อพี่น้องเฮาหม่องปองมาไนเฮาค่ะยายามถามตัวเจ้ากเฮาอยู่ค่ะหวา ข่าคาใจโซเชียลมีเดียในข่าคามียัองอ่านสังไหนคะเนาะยัองอ่านที่หนึ่งห่เป็นสังยัองอ่านที่สองห่เป็นสังยัองอ่านที่สามห่เป็นอีหังไหนคะเนาะภารรยาที่ว่ามียัองอ่านจึงเหือเหี่ยวก่อนเล่นโซเชียลมีเดียก็จอยตเตรียมในมากปันกันไลค่คะ่ะนะค่ะ ออนดาวสุดได้ฮอตเออนปีโนคากว่าเลยเพียนด้วยเกี่ยวกับเรืลองดิจิตอลอีกนึงหน่อยค่ะนะลองเฟซบุ๊กว่าสื่อต่างอันได้เหมือนหางข้าวใส่หม้อหอมเกลีเอามาเราในปันพี่น้องเฮาตคาอยู่ในคันนอ้ใกล้กาเมืองเวได้ฮอตคาเดกว่าเลยเพียนด้วยดิจิตอลหน่อยค่ะดิจิตอลหน่อยค่ะเนาะก็เดี๋ยวเลยว่าเป็นแอปพลิเคชันค่ะเป็นเจ้าจัดแข่งนะคะลูกเต็มเมืองแขมาหน่อยค่ะดิจิตอลหน่อยค่ะก็เดี๋เลยว่าเป็น ຄືໃນ code ປັນຫໍ application ນັ້ນຂະຫນາດນໍ micro blocking ແນ່ອັນນີ້ກໍມັນໄດ້ຊອຍເຮັດໃຫ້ເພາະວ່າຄົນເຫຼນມັນໄດ້ເຮັດ v ປດປດຕັ້ງຍາວມອກອັນປອນ15ວິນທີ15ອາສະກັນນນັ້ນມຫນັງວ່າກາຈ້ອງພງວາມ5ເນຫາຕາ5 หาตาคนโคให้หน่นะน่ะ,ะเนาะปะยอะก็ของจอมเพลงความศพตรงจอมเพลงความหาและจังไหนมันติดปันให้เฮาค่ะเลนจนังนั้นไหน,ะน,ะนะค่ะเนาะ TikTok ได้ค่ะปันใจตื่นในอันพี่เนค่ะอําว่าเดใจ iOS Android เนค่ะแต่ปืนแพ้ใจในเมืองแข่เอพ่องปี2016เนีอ๋อมีชื่อว่าตัวอินนนะ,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 นะ ข้าวย่ำสืมมาไหนค่ะอยู่ที่ติ๊กตอกในก็ปันต่างวันต่างเมืองใจปืนเผาดต่ละว่าปืนแพรปันให้นอกวันนอกเมืองใจเมื่อพ่องปีสองเหงสิบแปดไหนค่ะอ๋อก็นั้นและติ๊กตอกในก็เป็นแอปพลิเคชันดีอันเปิ้ใจน้ำและใจใจดีสุดในโลกกวานไรไหนค่ะก้นดีอันแลใจใจได้ก็เป็นก้นหนุ่มสาวนั่นน่ะเนาะเมเ็วได้ก็ดี่ละว่าสามันเจเจนก็แลใจใจใจตื้มมาไหนอ่ะ แอปพลิเคชันดิคตอคไหนคะด,มมดิเมืองยูเอสดีเลียวก้อยในมีก้นใจในถึงแปดสิบล้านก่อวาจังไหนคอมูลอันออกมาเมอพ้องปีสองเห็นสิบเก่าเลือนทวนที่เจตนั่นนะคะ่ะติกตอคในมีก้นเขาเลนค่ะเนาะหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือในมีหนึ่งเหงหาปากลานก่อเนีคะวันมืง วานเมืองมหาอำนาจขนอาเอ็นแห่งใหญ่เขาสิบเมืองนั่นก็ใจจอมไลยคะ่ะวานเมืองเอ็นแห่งใหญ่เอ็นแห่งหลวงเขานั่นก็เต็มมีเหมือนเจ้าหนังอินเดียอเมริกาตุรกีรัสเซียเม็กซิโกบราซิลปากีสถานอ่าซาอดุดิอาระเบียแฟลนซ์ฝรนนั่งเศสและเยอรมนีเซอร์ไนว่าไหนคะ่ะผู้ก่อตั้งติ๊กตอกอ่าไม่อยากด้วยนาะตาผู้ก่อตั้งต ok ิ๊กตอกอีกนึงค่ะนะ อ๋อค่ะก็ในเป็นผูกนนะนะ้ก่อตั้งติ๊กตอกในคณะกรในอิเรลก็ในคณะนะมั่นใจแค่พังก็มันมีกอบิ้ไรในคณะนะอ๋อค่ะผู้ก่อตั้งติ๊กตอกนาจื้อห้องว่า จางยี่หมิงไนค่ะเอาเมื่อแต่แต่ในในมั่นใจไหนก็เป็นก้นเหตุการณ์หับจางอ่อนกล้วยไนน่ะเนาะก้วยการมั่นใจไหนก็แต่วนคงสร้างเฮ็ดออกมาแอปพลิเคชันในเฮเมื่อเหลียวในมั่นใจเย็นเป็นภูมาก้นมีหลงก้อนเนื้อตีในเมืองแขนี่ค่ะมีเงินเขาในนับอ่านโหเฮงล้านมันวาจังหนังในี่ยค่ะโหเฮงล้านมันไหนมันเป็นให้ในขนาดหนึ่งหมื่นห้าเฮงสองปักล้านยูเอสค่ะนะ หนึ่งหมื่นฮาเฮงสองปากล่าตอลา,าอยูเอสใคะร์อไล่ไล่ต่อปีมั่นใจค่ะนะเย็นเป็นพมาก้านมีหลงตีในเมืองแขกกว่ายาวว่าจาังไหนค่ะ์อออายุมั่นใจค่ะนะในปีในตืหาเลยสามสิบแปดแก่ค่ะเมื่อไก้ในข้าก็กวาดด้วยมาวะเนาะใกล้กาวาข้าใส่หมูหอมได้ก็เอาข้อมูุอันลำลองเลยเข้าใจง่ายมากในบรรพินาคาร์มอกมกัน่ายในค่ะนะ ลองปืนติ๊กตอกค่ะเนาะผูก่อตั้งเป็นไผร์ในค่ะผูก่อตั้งไน้ตึกอายุ38ดกุ้ยหนค่ะอ้อค่ะกำนันแรอันดีเขาเคยย้อนมาถามพี่น้องค่ะในขณะว่าในฐานะที่เขาค่ะเป็นก้นเลนมันค่ะรู้เขาค่ะมียังอ่านสังหนหนาเนาะเหมือนเจ้าหน่าวเฟซบุ๊กก็เหมือนกันเฟซบุ๊กในเขาค่ะใจตื้อกันนำหนาค่ะเนาะใจตื้อกันนำหนาในผู้ก่อตั้งมันแน่ย้อนในทางผูก่อตังเฟซบุ๊กอีกหนึ่งคณะเด็ดในํำเหลียวแก อ๋อค่ะก็ในเป็นพัวก,กอดตั้งเฟซบุ๊กค่ะนะซื้อห้องวามักจากเกอร์ปากค่ะเปียสองเหงเศร้าเอสในมั่นใจมีอายุอาศาสามสิบเจ็ดปีว่าไหนคะ่ะอ๋อมาจากเกอร์ปากในเป็นก้นเมืองอยู่เอสค่ะเนาะอยู่ดียู่เอสในคะ่ะมั่นใจในก็ตีเลยว่าเป็นก้นบางมีลีเป็นก้นสะเทหลงก้อนนึ่งตีในเมืองอยู่เอสว่าจงังไหนค่ะอ๋อค่ะก็ในห้าขาก็คู่เยะะนะี่ยค่ะเนาะผัวก,กอดตั้งเฟซบุ๊กเป็นไพ่พัวก,กอดตั้งทิกตอกเป็นไพ่ไหนค่ะนะก็น,นั้นและกวนห้าขาในเนี่ยเนาะ ເພິ່ນວ່າເພາະວ່າເຮົາທັນເລນ s o c a m i a ໃດຂະນະເຮົາຄ່າມີຢ່າງອ່ານຈ່ງເຫນ seta ກໍຍໍກ້ອຍກ່າວ່າຢ່າງອ່ານອັນທີ່ຂົ້າແລະອ່ານມານັ້ມັນລອງຄະທີອນເຮົາຂາເຮັດລຂນາ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเฮาคามียังอาน์ตดิับข้อมูลข่าวสารฮับข้อมูลข่าวสารโซเชียลมีเดียในมันมีพ่นหรือแต่แต่ขาออกเป้าบาฮาคามหมอใจมันหนังว่าเฮาคัดไร่ฮับฮกข้อมูลข่าวสารดีในเมืองเฮาดีน้องเมืองในเมืองเปิ้ลมีสั่งเปลี่ยนเจ้าเหือเจ้าหาอยู่ในเฮาคาฮับฮกข้อมมอนไรค่ะเนาะย่อก่อนในตอนตั้งหูตั้งหันก็เหมือนกันเหมือนจะเหงื่าอิสราเอลปาเลสไตน์เขาตึกกันยนต์เปิดสั่งเลเขาตึกกันในเฮาก็ก็หาข้อมมอนมาไรอ่าเนาะมันเปลี่ยนเจ้าเหือเจ้าเหือเหนี่ยมใจค ข้อมูลข่าวสารไรตั้งโหตั้งหันตั้งน้ำในคะเนาะข้อที่ข้อที่หนึ่งในบอกว่าเข้าคาไรเรับข้อมูลดีมันข้อที่สองในซ้ำในเหมือนเจ้าหนังว่าเข้าคาเหมือนแพข้อมูลของเขาเหมือนเจ้าหนุ่ตัวอย่างเข้าคาอยู่ไว้ดีเว้งในเข้าคาไข่เปิ้ลหัวว่าโอ,อ้ในเปิ้ลตีเข้าคาในมีตีแหลดดีแอลมีตั้งกินตั้งย่ำอันรีโซนใจในเข้าคาโปรโมทเข้าคาจองเนี่ยเข้าคา เท่าคาลันนี่ลองของเฮ่าเฮ็ดจังเนี้ยเหมือนจอังว่าห้องเฮ็ดเท่าคาร์เนติเปิดเมืนน่อไหร่เมื่อไหรหนังหฮือเปินดตีหูจักมานําเลเซกเก่าเฮาก็จะใช้โซเชียลมีเดียในมาจอยหเห็ดไนนั้นน่ะเนาะนาอันนี้เป็นยังอันข้อที่2ค่ะเนาะอันตัง้งต่างวันต่างเมืองเขาเปินเฮ็ดกันนั่นค่ะกําในาข้อที่3ในซ้ําเป็นอีสังไหนเพราะว่าเป็นก้นตีป้าใจไรใจเลนออเ่น TikTok เฮลก็มีไปวุ่นอันดี เลยว่าจะเหืออันเหมือนไพเซขอคงสร้างเฮดออกมาลองใหม่ๆไล่เนี่ยจึงก็สร้างเงินก็ย่างไรลูกกว่านะนะเหมือนจากหนังติ๊กดอกเจ้าไหนมันก็หาเงินไล่จอมนค่ะ อันติฮาวคาหาเงินหลายอันว่าน่านำเป็นอีซังแหน่มะนั่งพี่น้องคํามังก็ให้การไปมักมีขนาวให้การไปมังมีเฮการไปมังมีก้อยในอ่าเพราะว่าเฮาคําใจสิสวมมาจอยในแดการก้าการขายเฮาคาเต็มลีอ่อนในในน้องมะนั่งแม่ก้าออนไลน์มังก็ในขนาลูกดีเป็นก้อนติมมีซังเฮแหน่มาขายออนไลน์ค้าน้อขายโคของในออนไลน์เฮ็ดเตเฮ็ดวายเฮาก็เย็นเป็นผู้มากคนมีกว่าเลยเจ้านายเฮาคาก่อนเลยหันมีมาค่ะเนาะเหมือนจะห่มพ่องตากเป็นโควิด19มังก็ใน เฮ็ดผ่าต้มศพผ่าต้มปากแล้กวก็เปปืนแพรนเฟสบุ๊กโซเชียลมีเดี Facebook, Media, ยเฮียวก็้ายรีใหเจ้านยก็เข้อคันเลยหันมีมานันคันน่ะก้อมนั้นแหละก้นเฮ็ดก้นสร้างมันแนกเขาเฮ็ดออกมาในเขาก็ไลเงินเขา ตั้งนาตั้งหลายต่อปีต่อปีในขณะเยี่นเป็นก้นมากก้นมีลงกว่าเนี่ยค่ะกํานั้นแล้ในฐานาทีเท้า่ะเป็นก้นใจก่อปาอว่าเท้า่าหมอใจตื้อเนี่ยจึงเท้า่ะก่อแลยนาแมสนาตอนมันตีนเนื้อชิมีเดียในตั้งนําตั้งหลายคณะจอมหนังสามคอเยื่องอ่านลงสามคอตีนเท้า่ะลาดกว่านั่นเนี่ยค่ะกานั้นในอยู่ทีในเสียอันที่เอาแค่มาลาเนี่ยได้กด้่าในฐานาที่เท้า่ะเป็นก้นเมืองใต้เนี่ยก่อป่อว่าเท้า่ะหมอใจตื้อชิๆให้เป็นพ่อนดีเนี่ยจึงมันก็มีีพดตตตอนาเ้แ่ เน,นี่ยค่ะอ๋อเนาะมันแค่ให้เป็นเหมือนหนังมังกรแนใ่ใจโซเชียลมีเดียเนี่ยก็นะก,นะกลมกว่าว่าห่างกันลากันกว่าลากันมากกำลังลัดเลิงผู้ยิ่งผู้ใจลัดเลิงใจสินใจเสือห่างหวัดเจ้าไหนเะนี่ยอืม เดี๋ยวเลยว่าจังเหือเข่าเข่า,เข,าเข่าวาน่ะเนาะว่าเอินเข่าเลนเข่ามียังอันจังเหือไหนคะ่ะก็เปิดสั่งเลยใส่หมอกหอมเอาใส่หมอกหมอมเอาล็อกในมัดรัดในก็เปิดว่าวงวังในค่ะเนาะข้าวก็ใกล้กับช่องด้วยอันเป็นเลนติกดอกติ๊กตักหางนเนี่ยก็เนี่ยใส่หมอกหอมนั่นเหมือนเลนเต้นะกับ ต้ยข่าวต้ยเงาต้ยหันซะน่น่ะเนาะก็ต้ยกูอ่ะนะคะกาในซมาหันในปีน้องใต้เฮาคาค่ะเนาะอันไ้มนเลยว่าภายนามาเช่มาลาเนกันนั่นน่ะอโลยกำเอนั่นเป็นในว่าเอในเป็นแนลากันกว่าลากันมากว่ากันกว่าว่ากันมากกว่าลสูในเอาโพเข้ากว่าสูอกกว่าก็ลุ่มลาล่ลีๆเออสูกว่าจมก้มใหม่ก็เป็นในเป็นในในกำนข้ามาวน้วยโอ้เฮียงเลยในต่งวงของปีน้องเฮาคาเป็นไว้เจ้าไหนอยู่หั่นในในเมื่อก่อนในข้าก็ย้ำวนอ่ะเนาะว่า มันปอกกะเหยโยลองลองนอกใจกันว่าลองจู้ลองโจ้ลองหิมโพหิมเมกันในขณะเผื่อกำในข้าวกับโดยหันแม่ข้าวก็ตึกการเ่องด้วยติ๊กตอกด้วยอืมป่อหึงสังขนาป่อเลนนั่นน่ะเนาะหันแม่เนาะขาโอ้ใจมือรู้แน่แห่งเข้าใจสื่อเดียเนี่ยมันเฮดทห้มันเป็นพ่อหลีห้ามนั้นก็มาเฮ็ดให้เป็นเครื่องมือเฮ็ทให้ถ้าไม่ลองแตกจัดกันห้าพิษหม้อกันหาในอันนี้ก็ก็วนอยู่น่ะเนาะกำเนัดไรเมื่อในก็เอาหัวคออันได้มาโอบลัดไคเนกันเนาะพี่น้อง่าจังว่าเจ้ามอมา นี่นะค่ะต่อยได้กอดได้เสียมว่าที่ Facebook ก็ยอ่อ TikTok ก็ย่อดในเดหันอีสังกำดม์ค่ะ เนาะค่ะแต่ลยหันว่าอ้าวพิดกันกว่าพิดกันมากกรรมมันเอาเม่เข้ากว่ากรรมมันเอาโพเข้ามาว่ากรรมหิมโพหิมเมฆกันหิมจูหิมโจกันว่ากำรัดเครื่ไตชิ้นไตเซออ้าวเ้เปลี่ยนใจเปข้อน่ะนะเนาะหันนะข้าวใส่หมอหอมหันมาพี่น้องขาจ่องหันเหมือนกันน่ะเพลยหันจือเหมือนเธอก็เตรียมเลยกันเลยค่ะนะค่ะก้วยกาอันตีข้าวแค่รัดไดก้อนได้ฐานาทีข้าคาเป็นก้นหนุ่มเส้นหุ่นใหม่ข้าคาเกิดมาในกาปันในก็เตเลยว่าเป็นกรรมดีค่ะเนาะข้าคาเขาถึงชียลมีเดียว่าห้าง ເຮົາຄ່າຫາຄອມມອນແລະເຮັດສ້າງພອນລະເລນນ້ຳໜ້າຂາດແນ່ນທີ່ເຮົາຄ່າໄດ້ມາອ່າມາຄິດມາແຜກกันແຮວກໍເຮັດລອງໄດ້ເລີຍຈັເຫີຮັດລອງ ให้เฮาคาสุขใจว่าให้มีลองพิดแผกกันนั่นละเฮาคาไมา่ให้ลองตั้งริมดีค่ะเนาะข้อที่หนึ่งก็เจ,จ้าสื่อมีเดียในการับข้อมูลข่าวสารมืนอนเจึงป้อเฮาคาถอมข้อมูลข่าวสารในจึงดีเอซูนมมนะฮาก็เลยข้อมูลค่ะเนาะเหมืนอนเจองป้ะว่เาเฮาถ่อมเราว่าโอ้ปาเลสไต้ด่างเอด้วยขอพิดกันย้อนสั่งป้อเฮาคาถอมข้อมูลทางเจ้าในยาเฮาคาก็คูย้อนว่าโอ้ย้อนเปิดอสั่งและขอพิดกันเข้า็จังรันเนเปิน้นขา้าจังอบจ้องเปิ้นให้นั่นนะ,น,ะนะเนาะอ่ะ เฮาออคันเลห์โฮคอมมอนลองเมืองเฮาเนาะที่สองในก็เฮามีตั้งหูสางเข้ามาแช่ในนะมาก็ในใจเฮ็ดเอ่อเฮ็ดน้ำผิดเฮ็ดตั้งกินใตในี่ก็โอ้เมื่อในเฮาวเต๋ามาลันเน่ลองเอ่อไล่เฮ็ดผักกาดแกงค่ะไล่เฮ็ดผักกาดจ้อค่ะไล่เฮ็ดโถนเนาค่ะไล่เฮ็ดไล่มองโถนเนาค่ะแล้วเจ้านเนี่ยคือเฮามีตั้งหูอีสงังในเฮาออกมาแช่ในี่กันดีเอ๋ยสุดๆมาในขณะการที่าาเฮาคานปั่นตั้งคู่เปิ้์นแช่ตั้งหูตั้งหันเฮาปั่นเปิ้์นในเฮาวคายังเป็นการให้กู ู่กว่าในตัวมันจคาดลองเฮ็ดตั้งหลีกว่าในตัวเข้าให้หนั่นๆเนาะอันในเฮ เนาะมังก็ก็ใจชียลมีเดียมาให้เป็นพ่อนีเน่ก็สร้างเงินปันโตเจ้าเก่าและจเจเนก็ยังไรนี่ะาก็นั่นแหละเข้าใจชียลมีเดียในเทามีย่งอันสั่งเข้าโหลดไคูคค่ะเนาะเข้าเรียนอีสังเขามียัางอันสั่งในเข้าเข้าโหลดคู่ห้างโตเขาก็เปิดสั่งเข้าใจชียลมีเดียในเท่าหลายใจฟรีค่ะเนาะเทาซื้อโฟนหนึน่งเครื่องก็กาขันมันเป็นการเฮยยอมใจค่ะเปราะอยางก็การอินเทอร์เน็ตเท่าคันหนึ่งเลยแน่เป็นการเฮอจอมเงินค่ะก็นั่นแหละเพราะว่าเทาค่าใจให้มันเป็นพ่อนีึงมันเ็ปนการี่าจึ่มเงินเป็นนหลใ เลื่อนๆกาอินเทอร์นเน็ตเท่านั้นนะคะน้อคขายินนโจนพีนอ้องค่ะกูก็ที่หับถมปันแห้งค่ะมีจังเหยื่อก็ปันด่างหันถึงมาอะยค่ะนะย้อนให้กูก็อยู่เลีกินวันและรดเพศกันเซกัมค่ะน้อเหมือนรงค่ะ